เกมก็อ่อนให้บ้างนะคะ แต่ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันก็แบกหน่อยช่วยแบกหน่อย ตอนนี้กี่ดาวแล้วไม่บอกไปดู สวยน่ารักจ้า ชื่อ ทำไมเองว่าเราอ้วนปะ
ไม่นะ
มันดูแน่นๆ ชึบ แต่อะไรอะ แต่เกมนั้นผมแพ้มาแมวครับจริงเหรอ อ๋อแสดงว่าเคยเจออยู่คนละฝั่งกันใช่ไหม ชิมิชิมิ เธอคนนี้น่ารักเหรอ ขอบคุณของขวัญชิ้นแรกนะคะ ขอบคุณใจส้มด้วยค่ะ แล้วผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ที่หลังจะดัดลอนแล้ว
อืม
ผมตรงแล้วดูอ้วน แบบจริงจัง หรือว่าอ้วนเองไม่ได้เกี่ยวกับผม
เลย
จะถามว่า อะไรอะ จะถามว่า หลายไลฟ์แล้วแต่ไม่ทัน อ๋อว่าจะถาม <laughs> จะถามว่าเฉยว่าจะถาม อะไรเนี่ย น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะ
เนี่ยยังคิวอีก เนี่ย
สวัสดีคนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณของขวัญทุกคนเลย ชิ พอใจส้มมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
สมาชิกเราไง
สมาชิก ต่อตั้งแต่ขึ้นปี อ๋อติดตาม ขอบคุณนะคะ ติดตามตั้งแต่ปีหนึ่ง ของจริง ตอนนี้ปีโป้
กลับไปเติมเลือดผิดไหม
ฮะ
กลับไปเติมเลือดให้ทันไหม
เออ หนูเรียนราชมงคลใช่ไหมใช่แล้ว ราชมงคลเชียงใหม่ ใช่ไหมพัด
หืม
เราอยู่ราชมงคลเชียงใหม่ใช่ไหม
มั้ง
ทานข้าวยังค่ะ อ้วนนะคะก็เลยไม่ทานแล้ว พักเลยแน่น
โอ้แต่เทลเข้าไป8เลยนะ
มาเดี๋ยวเราเล่นให้เราค่า10เลย สายาเปล่าใช่ รู้ได้ไงอ่ะมทรหวานเจี๊ยบ
อืม
มทรขมปี วัดคุมมทรส ปีอะไรหรอปีหนึ่งค่ะเอ้ยปีสอง ยังไม่ move on สักทีจากปีหนึ่งอ่ะ ปีสองเลย สวัสดีค่ะ ซ้ำฉันเหรอไม่ซ้ำและไม่อยากซ้ำด้วย